สวัสดีครับผมช่างเล่นะฮะวันนี้ก็อยู่กับ รถ Honda Jazz สีขาวนะครับ มีรอยบุบบริเวณนี้นะครับ รอยเริ่มต้นมาจากกันชนหน้าเลยนะครับ ก็เบียดมาตรงนี้นะครับโดนสันนะครับ ทำให้ปากแผลดุ้งขึ้นไปนะครับประมาณหนึ่งนิ้วจากสันนะครับ นะด้านล่างมีปีก นะครับยื่นออกมาซึ่งไม่ได้อยู่ตำแหน่งของมันมันต้องเป็นฉากแบบนี้นะครับ เราต้องทำการดันนะครับดัน นะ ดันปาก ปากแผลนะครับ ปากแผลล่างที่มันเป็นสันปีกตรงนี้ออกมาให้ให้อยู่ตามระนาบของล้อนะครับ แล้วก็ ดันสันบนนะครับนี่ ขึ้นมาแล้วก็เคาะแต่งไล่ข้างล่างลงไปเดี๋ยวมาดูตอนจบว่า จะสวยงามขนาดไหนครับ